โอเคนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรม สี่ ปีของ Free Fire นะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยนะ เห็นมันผมเห็นตั๋วตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตอนนี้มันน่าจะเปิดแล้วกิจกรรมอ่ะ นี่ไง สองครบรอบ สี่ ปี Free Fire นะ นี่ไงตั๋ว ตั๋วเข้างานเหรอ มาแล้ว โหอะไรเนี่ย มีหลายอย่างจัดเลย อะไรวะ จดหมายอ่ะ มีของขวัญพิเศษรอคุณอยู่หลังภารกิจเสร็จไปเลย โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับ พวกแข่งกับฉัน อะไรครับเนี่ย รับนี่ก่อนแล้วกัน เอาไปทำอะไรได้อะ มันมีอะไรลงเล่นหนึ่งเกม ทำสองร้อย damage หมดอะไรก็ได้นะคุณผู้ชมหมดอะไรก็ได้นะ ถ่ายรูปกับเคในปาร์ตี้ครบรอบ ไม่ถ่ายรูปกับเค คืออะไรวะ อ๋อ ใช้ตั๋วครบรอบนะเมื่อกี้นะ เอาไปสุ่มได้นะ ที่เมื่อกี้ที่ให้ไปถ่ายรูปกับเคอ่ะ เดี๋ยวไปดูจะสุ่มตรงไหนวะ นี่ปะเอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่ก่อน คำถามรายวัน ดีเจคนใดที่เข้าร่วมงาน อ๋อ อันนี้ง่ายนะ งานครบรอบสี่ปี แต่เราเข้าไปดูในแมปได้เลยนะ ว่ามันมีใครบ้าง อ๋อ อันนี้เป็นความรู้ ชื่อ ยู เอส พี นี่คนใช้เยอะจริง เยอะจัดเลย อันนี้ง่ายนะ น่าจะมีในแมปนะ ทุกคนต้องลองไปดูกันนะ เดี๋ยวผมดูกิจกรรมก่อนดิ ไหนตั๋วสุ่ม นี่ไงตั๋วสุ่มที่เมื่อกี้ผมไปดูมานะ ที่ให้ไปถ่ายรูปกับเคอะ ที่มันได้ห้าอันอะ อันดับหนึ่งนี่มันได้อะไรกีตาร์ เป่ากีตาร์ เย้ อย่างเฟี้ยว เป่ากีตาร์สีชมพูอย่างสวย จะสุ่มได้ยากปะวะ ลองสุ่มอันหนึ่งดิ ได้อะไรอะ จิ๊กซอว์ นี่ไงตัวจิ๊กซอว์มีตั้งหลายสี เอาไปทำอะไรวะ ผมไปดูดิจิ๊กซอว์ทำอะไร ไหนอะดูจิ๊กซอว์ นี่ไงข้างซ้ายล่าง ยินดีต้อนรับสู่จิ๊กซอว์ สามารถรับรางวัลได้โดยการ ต่อจิ๊กซอว์ให้สำเร็จ อ๋อ ต้องต่อจิ๊กซอว์ให้ให้เสร็จนี่ไง ผมต่อสีม่วงไปอันหนึ่งก่อน นี่ไง อ๋อ ต้องสุ่มทุกวันนะทุกคน แล้วจะลุ้นเอานี่ไงตัวละครอย่างเฟี้ยวถาวรเลยนะ แต่ต้องถาวรอยู่แล้วแหละ เออ โคตรเฟี้ยวเลย ต้องต่อจิ๊กซอว์ให้เสร็จ จิ๊กซอว์แม่งอย่างเยอะเลย ครับสองได้อะไรเข็ม จิ๊กซอว์แม่งเยอะจัด แต่ยังไงก็ครบอยู่แล้ว กิจกรรมมีตั้งหลายวันนะ ของขวัญคืออะไรวะ อ๋อ อันนี้คือส่งให้เพื่อนเหรอ ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ ไปเดี๋ยวเราไป เอ้ย กดผิด นี่ไงเดี๋ยวเราไปดูภารกิจรายวันกันเราทำอะไรได้บ้าง เล่นหนึ่งเกม สร้างความเสียหาย สองร้อย damage นะ โหมดอะไรก็ได้นะ แล้วก็ถ่ายรูปกับเค เดี๋ยวผมจะเล่น สี่สี่ ก่อนดีกว่า ไป ทำ damage สองร้อยนะ ก็ได้อยู่แล้วแหละ ทุกคนก็คงจะได้อยู่แล้วแหละ ยิงไม่กี่ดอกก็สองร้อยละ ผมไม่ได้เปิดเสียงเกมนะทุกคน โอเคมา เริ่มเลย สี่สี่ ทำภารกิจนะ เพื่อจะไปสุ่มของนะ ผมยังอยู่แรงกากอยู่เลย สี่สี่ แต่เดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็ได้ขึ้นแล้วล่ะ ไม่ยากอะไรนี่แม่งเล่นง่ายแล้ว แรกๆแม่งคนรีใหม่แม่งเล่นยาก ผมอ่อนนั่นแหละ <laughs> ผมแต่ก็ชนได้หมดอ่ะ เนี่ยมาละ ยืนตรงนี้ก่อนละกัน นี่ไงมาสองเลย นี่ไง โหยยิงไม่ขึ้นหัวขึ้นตัวเดียว เอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนถอยก่อนได้ นี่ไงล่ะล่วงดิ ทำก่อนทำก่อนเพื่อนมันอยู่เยอะ ปืนที่นี่มันเหมือนแบบว่า ยิงแม่ง ตรงยากจัด อะไร โอ้โห มันเยอะจัดเลย เพื่อนมันนึงนะ นี่ไงล่วงอีกรอบดิ ซ้ำก่อนเลย โอ้โห เพื่อนแม่งมาเยอะว่ะ มาตาต่อไปเลยมา ไหนวะ ผมว่าแม่งอยู่ข้างบนแน่เลย ชัวร์นำไปซ้ายตัวหนึ่งเหี้ยปืนปากกาเลยสัตว์ผมเล่นปืนนี้แม่งจะไหวปะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนโดน เอ้า มาไหนวะ นี่ไง ล่วงไปดิ ซ้ำก่อนเลย ใช้ปืนอะไรวะ ความยาวก่อน ลูกซองปะเนี่ย นั่นเนี่ยลูกซอง ลูกซองนี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยไอ้เหี้ย อ้อมไปก่อน มันอยู่ ผมว่าแม่งอยู่ตรงนั้นสองคนแน่เลย อีกตัวหนึ่งผมไม่เห็นวะ นั่นไง เพื่อนระวังนะ ผมว่าเพื่อนแม่งวิ่งไปอย่างงี้เหี้ย เอ้า เอ้า กูว่าแล้วไม่เป็นไรเพื่อนกูเอาเอง หนีละ หนีละนี่ละ เอ้าเชี่ยลืมเปลี่ยนปืน ลูกซองนี้ผมไม่ไหววะ อะไรอะไร อะไร เอ้าโดดลงไหมอะ เอ้า ตายเฉย การนี้ผมหลบตรงนี้แหละ ชอบ แม่งยิงดี โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยมันขึ้นข้างบนหลายตัวเลย ต้องหวังให้เพื่อนอ้อมว่ะ ผมยิงตรงนี้ฟรีได้ถ้าเพื่อนอ้อมอ่ะ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บยิงฟรีนักนะมึงอ่ะ เพื่อนเอาขึ้นไปเอาเลยเพื่อนยิงให้อยู่กดให้อยู่ โอ้ยกูเจ็บหนักเลยวะ ยากูหมดแล้ว เพื่อน เฮ้ยเชี่ยนั่นมาไงวะ เอ้าเชี่ยมันล็อกเป้าให้กูอะเอ้า เนียนๆไปก่อนเลยกัน เห็นกูปะเนี่ย ไม่เห็นนะ อยู่ไหนกันเอ่ย นี่ไงมาตัวหนึ่ง ร่วงดิ สวย ทำก่อน โอเค โอ้ยเจ็บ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 จากไหนวะ เชี่ยยาไม่มีแล้ว นั่นเหรอ วิ่งมาอย่างนี้ หืมเฮ้ย มาตอนไหนวะ มันยิงผมเมื่อกี้อ่ะ เฮีย ไม่เป็นไรเพื่อนเอาอยู่ สวยเพื่อน มาตาต่อไปกันเลย มันอยู่ข้างบนผมอ้อมไปก่อน มาเพื่อน กูอ้อมให้ ขึ้นทางไหนวะ เฮ้ยนี่ไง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  ใจเย็นใจเย็น ข้ามไปก่อนดี อยู่ไหนอะ นั่นไง ข้างบนนี้แน่นอนนี่ไง ไปก่อนเลยหนึ่งตัว ซ้ำให้แหละส่งเคาะส่งเคาะสไนด์ไม่เป็นมาไม่เก็บอะ มาเลย เชี่ยเพื่อนล้มสองเลย เชี่ยมันอยู่นั่นสองตัว ไม่เป็นไรเพื่อน กูเอาเอง ไปก่อนตัวหนึ่ง ไอ้ข้างบนนั้น แม่งผมรอวงบีบ อยู่นี่รอวงบีบก่อน อุ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิ ผมรอวงบีบแล้วรอแม่งลงมาเดี๋ยว ผมย้ายพร้อมกัน ไหนวงก็บีบแล้ววงบีบแล้วนะลงมาได้ยัง ลงมาได้ยังวงบีบแล้วนะ วงบีบแล้วนะจ๊ะ ต้องโดดนะกูว่าแล้วโดด สวยไม่รอดดิ อยู่ตรงนี้แหละนี่ไงมีตัวนึง สวยซ้ำเลย ยิงเพื่อนผมเหรอซ้ำเลย เข้าในเดี๋ยวเข้าในเดี๋ยว อุ้ยข้างบนยิงกูอะไรอะไรอะไร มาแย่มามาแย่มา เฮ้ยวิ่งเข้าไปมันอยู่มันอยู่ข้างในเรือหลายตัวเลยวะ ผมว่าไปทางนี้แล้วกัน อยู่ไหนกันหมดเอ่ยไม่เห็นเลย อยู่ข้างบนเรือเหรอ ไหนวะ อยู่ไหนกันเอ่ย น่าลงมาแล้วปะเงียบแล้วเอ้ยอยู่ข้างนอก ไหนนี่ไง ล่วงมาดิ ไหนไหนอีกตัวนึง อะไรจะมาช่วยเพื่อนอันนี้ไงมาช่วยเพื่อนเหรอ สวย อุ้ยกูโดนเชี่ยเอ้ย หลังกูไม่เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ เพื่อนอยู่เพื่อน สวยแจ๋ว โอเคไปดูกิจกรรมต่อดิ นี่ผมได้นะผมทำ damage ได้แล้วสองร้อยเกินสองร้อยแล้วลงเล่นหนึ่งเกม สร้างความเสียหายก็รับมาดี นี่ผมมีห้าอันแล้วจะเอาอันเนี้ย ถ่ายรูปกับเคนะตั๋วมันครบรอบ ตัวเพิ่มหมุนถ่ายรูปกับเคในปาร์ตี้นะ เนี่ยกดซ้ายมือเลยสุขสันต์วันเกิด Free Fire เนี่ย มา ไหนวะ เคอยู่ไหนเนี่ย นี่มันแคโรลีน ไหนเคมันอยู่ตรงไหนวะ เสิร์งหน่อยไว้เสิร์งหน่อยดีกว่า เคอยู่ไหนอะ โอลิเวีย ผมไม่เห็นเคว่ะ ต้องถ่ายรูปกับเคนะถึงจะได้อีกห้าอันนะ ไม่มีเคอะ ไม่เห็นเลย เชียต้องไปถ่ายตรงไหนเนี่ย อืม ไหนผมลองไปดูในเฟซเพจของ Free Fire ดิ ว่าเขาถ่ายกันตรงไหน ไหนขอดูหน่อยดิถ่ายกันตรงไหนวะเนี่ย ขออนุญาตนะทุกคน กิจกรรมฉลองครบรอบสี่ปีนี่ไง อืม ไหนอะ เพียงแต่หาแคน ถ่ายรูปกับเคที่ไหนครับไหนผมดูดิ มันอยู่โหมดสี่ปีอะครับ อืมไหนเอ่ย อืมนี่ไงเขาเจอเคแล้ว มันจะยืนตรงนั้นนี่หว่าตรงที่ดีเจมันยืนอะ คนละแมปเปล่าวะ มันมีกี่ตัวละครอะ เนี่ยผมเข้ามาอีกแมปแล้วออกเข้าใหม่มาละ ไหนนั่นไงเคเจอแล้ว อ๋อทุกคนถ้าไม่เจอก็รีรีแมปนะออกเข้าใหม่นะ ไฮยาโตะไม่สวัสดีเพื่อน เนี่ยผมถ่ายรูปกับเคก่อนไปเอารางวัลกัน ไหนรูปกันนี้เค เนี่ยคนนี้นี่เคนะทุกคนถ่ายรูปกันตรงนี้นะ ได้อีกห้าอันไปสุ่ม โอเคถ่ายรูปกับเคเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปลองหมุนกันดิ ภารกิจรายวันนี่รับอีกห้าอันนะ นี่ก็ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือถ่ายรูปนะตัวละครที่มันอยู่ในแมปนะ ถ่ายรูปให้ครบมันทุกคนแล้วก็จะได้ของรางวัลนะ เนี่ยตัวละครพวกนี้เนี่ยผมไปถ่ายมาแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้ ถ่ายเล่นๆผมอันนี้มันต้องถ่ายรูปกับตัวละครนะเออ ตามที่มันบอกเนี่ยได้ระเบิดเนี่ยแหละ เออ ถ่ายรูป ไหนขอไป สุ่มดิ เอ้ยไม่ใช่นี้ดิตู้สุ่มตู้สุ่มเออเนี่ยตู้สุ่มนี้นะทุกคน สุ่มห้าครั้งไปเลยดูดิได้อะไรบ้างวะ อืมได้โหได้จิ๊กซอว์ อัตราการ drop ของกล่อง ไหนดูอีกรอบดิ เอ้ยม่วงมาว่ะโหได้รูป ยังดี ผมอยากได้จิ๊กซอว์มาต่อมากกว่าว่ะ เออ เดี๋ยวไปต่อจิ๊กซอว์เนี่ยว่ารู้ได้กี่อันละ กดตรงกลางใช่ไหมจิ๊กซอว์โอเค นี่ผมได้จิ๊กซอว์มาเยอะเลย ใช้นะ ใช้ใช้ใช้ ต้องได้ครบเท่าไหร่อ่ะสี่สิบแปดอันนะทุกคน สี่สิบแปดอันนะถึงจะได้ตัวละครนะ ตัวละครแม่งเท่อยู่นะเนี่ยไปดูตัวละครเดี๋ยวดูตัวละคร นี่นะได้ตัวละครนี้นะทุกคนถ้าครบสี่สิบแปดอันนะต่อจิ๊กซอว์ครบนะ จิ๊กซอว์มันก็ได้จากตู้สุ่มนี่แหละ อืมอันนี้ก็ถ่ายรูปมาทุกคน ได้ระเบิด ถ่ายรูปนี่ก็ต้องไปถ่ายในนั่นได้เลยไปถ่ายให้ครบทุกตัวที่มันบอกให้ถ่าย โอเคแค่นี้แหละ หมดละกดไปกิจกรรมก็กดตรงนี้ได้นะเนี่ยนะสุขสันต์วันเกิด Free Fire นะโอเควันนี้หมดแค่นี้แหละลาไปก่อนสวัสดีครับ